สวัสดีครับ ก็วันนี้เราอยู่กับเกม Project Clear นะครับ หากท่านผู้ชมสงสัยนะครับ ก็มันคุ้นๆกับเกมหนึ่งนะนั่นก็คือเกม Ready or Not จากภาค พี ซี นะครับผม เป็นเกมอของหน่วยสว่านนะครับ ที่จะลอบสังหารศัตรูนะฮะ ส่วน ส่วนนี้ก็จะเป็นอของมือถือนะฮะ มีชื่อว่า Project Clear นะครับผม สำหรับอาวุธนะฮะ อาวุธ ก็อาวุธต้องซื้อเอานะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ผมเล่นไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะ เล่นไปแล้วหนึ่งครั้งครับ กันเหนียวไว้ เดี๋ยวชิบหายไว้วอด <laughs> กันเหนียวไว้ ก็จะมีปืน เอ อาร์ สิบห้า นะครับ ที่เราถือไว้เป็นปืนเริ่มต้น แล้วก็ เอฟ สิบหก ที่ซื้อในราคา หกร้อย บาท เอ เค สี่เจ็ด เอ็ม พี ไฟว์ เอฟ บี เอส แล้วก็ เอ็ม สี่ ของเรา แล้วก็ปืนกล็อก แต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อเป็น อี ดี อี อาร์ สองสอง นะครับ เป็นปืนกล็อก ยี่สิบสอง โอเค ไปลุยกันดีกว่านะครับสำหรับชุดนี้นะ ไป ลุยกันดีกว่า โอเค เข้าประตูไปเลยนะครับ เข้า ด่านก็ซื้ออีก โอ้ย <laughs> เยอะ เอา easy นะ easy ยัง F อยู่ รับรองแน่ กากแน่นอน โอเคครับ เรามีลูกน้องอยู่สองคนครับ แล้วก็ไปเลยนม ช้าๆนะ มันยิงโคตรแม่นเลยนะ เหมือน Ready or Not เลยเฮีย <laughs> โอเค รอลูกน้องมาก่อน เออ ให้ลูกน้องทำให้ Breach ด้วยช็อตกัน แล้วก็เคลียร์ซะ โอเค กดมือครับ Hands up Hands up Hands up Put your hands up ยกมือไอ้หนุ่ม ยกมือ อ่า เดี๋ยวนะ เราอ้อมไปด้านหลังเพื่อจับเขานะ เดี๋ยวให้ตัวหนังสือขึ้นนึบ แล้วก็ จับ โอเค แล้วก็ report แล้วก็จะได้แต้มนะครับผม โอเค อยาก Open Clear เปิดประตูแล้วเคลียร์ซะ อ่า ยกมือขึ้นไอ้หนุ่ม เฮ้ย อัดคลิปทำไมมันถึงง่ายขนาดนั้นวะ <laughs> report โอเค เราจะทำการบิช ยกมือยกมือ อ่าผู้ร้ายหนึ่งคน เรียบร้อยยึดอาวุธ ถ้าเรามายึดอาวุธมันมันสามารถเอ่อเก็บอาวุธมายิงเราได้นะฮะบางตัวมันนั่นขัดขืน มันขัดขืนได้เพราะฉะนั้น ต้องเก็บไว้ก่อนนะฮะ เคลียร์ โอเค ตามมาไอ้หนุ่ม open แล้วเคลียร์นะฮะเปิดประตูแล้วเคลียร์ ล็อกโอเค มันต้อง breach แล้วล่ะ breach ด้วยลูกซองเคลียร์ซะ อืมยิงขู่ยิงขู่เว้ย โอเค ตัวประกันไม่ขัดขืนนะฮะ เกมนี้ค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าผมก็ชอบอยู่ว่ามันค่อนข้างอ่า tactical นะน่าดูนะผมชอบ แนวสวัสดิ์อยู่ละ เพราะว่าหนังปกติก็ดู American Sniper เอ่อเฉินหลงเฮ้ยมันเกี่ยวได้ยังไงวะ <laughs> เฉินหลงไม่เกี่ยวนะเฉินหลงไม่เกี่ยวแต่แต่ว่าเฉินหลงหนังเขาสนุกดีนะ
เฮ้ย หมอบลง อ๋อนึกว่าสมองมันลอยมานี่
โอเคหนึ่งสองสามเปิด เดี๋ยวซับ ยิงก่อนถามนะเว้ยยิงก่อนถาม โอ้ยังไม่มีผู้ร้ายสู้อะผู้ร้ายสงสัยผู้ร้ายขี้เกียจยิง Open Clear Open Clear โอเคเดี๋ยว standby รอลูกน้อง ให้ลูกน้องเปิดนะฮะ ปวดหลังชิบหาย <laughs> อืมโอเค ผู้ร้ายสู้ไอ้ ชิบหายละกูยิงหัวลูกน้องตัวเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ชิบหายละ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
Hands up โอเค โอเค Hands up ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ยกมือ โอ้ โอ้ เอ เค ปืน เอ เค ห้อยหลังเลยดีกว่า เดี๋ยวนะเก็บ โอเค พี่ don't shoot me โอเคไม่ผมไม่ยิงคุณหรอกครับผมถ้าผมมันมือลั่นก็ขอโทษด้วย โอเค เดี๋ยวผมเตรียมแฟลชแบงค์ไว้ดีกว่าวะ ให้ลูกน้องเปิดแล้วก็โยน อืมอืมยิงขู่ไปก่อนนะเว้ย สวยงาม รู้สึกว่าลูกน้องเรายิงได้ตัวหนึ่ง สวย ไม่แฟลชแบงละ โอเค ไม่มี เคลียร์ หวังว่าจะไม่ได้ยิงโดนหัวลูกน้องตัวเอง เคลียร์ Hands up ยกมือขึ้น ยกมือ เอ้ยไอ้เหี้ยยิงหน้ากู นิ่งๆนะเว้ย หยิบ โอ้ยเจ็บไอ้เหี้ย <laughs> ลูกน้องโดนนิดนึงฮะ แต่ว่ากูโดนเต็มๆ เรามียาหิ้ว โอเค let's go ยกมือ ยกมือ ไอ้เกียนี่ ถีบประตู อืมอืมไอ้เหี้ย ไม่โดนเลย โอเค สวยงาม ไอ้เหี้ย ขัดขืน สรุปว่ากูเป็นหัวหน้าหรือลูกน้องเนี่ย <laughs> Flashbang เราผมหมดปะ reload ก่อน Shotgun ผมบอกผมว่าหมดแล้วล่ะ flashbang โอเค ยกมือ ยกมือ เออ ไอ้เหี้ยยิงหน้ากูอีกละ โคตรแม่นนะผมก็บอก ไอ้เหี้ยแม่ง เอ็ม วี ซี <laughs> อาจจะเหลือ ต้องเช็คดูให้ ทุกซอกทุกมุม โอ้ชิตประตูเพียบ <laughs> เออ โอเค จับ ไปเลย ไป let's go เป็นนั้นไม่ยกมือ <laughs> ก็ยิงอะไรกูดิโอ้ยพ่อคุม เออ อันนี้ไม่มีปืนวะ แต่ว่าไอ้หลังมันมีปืน มันสู้กับเพื่อนเรา โอเค ผมยิงได้แค่ตัวเดียวนะ <laughs> แต่ว่าลูกน้องผมเก็บหมดไอ้เหี้ย สรุปกูเป็นหัวหน้าหรือลูกน้องเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> กูตาย <laughs> ไอ้เหี้ยไปโอ้โห ปืนพกด้วยนะ เอ็ม เก้าหนึ่งหนึ่ง เข้าหัว <laughs> โอเคครับ ก็เป็นยังไงครับสำหรับเกมอ่าที่มีชื่อว่า Project Clear นะครับผม ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> มึงเดี๋ยวไอ้แดก แดกปืน ปืนพกเข้าไปมึงเก้ามม หรือจุดสี่ห้า <laughs> เข้าหัวเลย โอเคครับ ก็เจอกันครับ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ